สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่หอเพื่อนผมช็อกโก้ครับ ตอนนี้มันรถล้มครับ มันเจ็บมากเลยครับผม ไปดูมันกันเลยครับ
ไป วิโอ รถล้มครับ ดูรถ คอพับ ล็อกคอไม่ได้อีก ไม่ใช่ละ โคตรเจ็บ โคตรแสบเลย โอ้ย ทำไงเนี่ยมันล็อกไม่ได้เนี่ย นั่น ซื้อรถใหม่เหมือนกันแหละ ล็อกไม่ได้เนี่ยโอ้โห